แม่งเอ้ยหัวร้อนใช่ไหมเย้เกมนี้อะไรก็หัวร้อนแม่งเอ้ยเล่นเกมนี้ดีกว่าจะได้ไม่หัวร้อนอ้าวใช่ League of Legends ให้เสียงพากย์โดย GrimmoireHeart ลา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  ลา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  เฮ้ยมึงเห็นไอ้เหี้ยนั่นไหม โอเคกูเปิดก่อนแล้วมึงตามนะ เจ้าหมีน้อย เหี้ยหมีมีควยโอเคมึงเปิดแล้วกูตามนะโอเคเข้าใจไหม ได้ ต้องตามนะเว้ยโอเคกูตามแน่นอนเปิดก่อนได้เปียเว้ย โอ้ยเอ้ยมึงเข้าหลังไอสัตว์เก แตกหนึ่งสวยไม่สวย โอ้ โอ้ ยโอ้ย กูไม่ฆ่าพ่อมึงเหรอไอสัตว์เอ้ยปล่อยกูไปเถอะอย่ามาตามกูมาเลยกูต้องการ first blood อะไรวะนั่นน่ะโอ้ยเอ้ย ไอควายเอ้ยมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นป้อมไอควายมึงจะเข้าไปทำไมมึงนี่มันตายโง่จริงเลย first blood ไม่ใช่ฝั่งเขาหรอกฝั่งกูนี่แหละเฮียอู้ ตูด โอ้ my god ตูดตูด โอ้อะไรอ่ะ จะทำผมเลยครับพี่ผม แม่งเอ้ยช่างแม่งแค่ตัวสองตัวไม่หัวร้อนหรอก ธรรมดา ทางนี้ทางนี้โอเคกูกำลังไปเพื่อนกูกำลังไป อะไรอ่ะ แม่งเอ้ยใครวางระเบิดแถวนี้ โอ้ฝั่งเขาตีกัน โอ้ตีกันใหญ่เลย อะไรอ่ะแขนขาด แขนขาดเดี๋ยวฝั่งกูใช่ไหมเนี่ยโอ้แม่งเอ้ย อะไรอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้เพื่อนมันช่างอร่อยเกินโอ้ โอ้ฉันก็อยากได้กินอีกอ่ะโอ้ คุย teemo ดูเหมือนว่าฝั่งเรากำลังจะแย่ต้องส่งพลังไปช่วยหน่อยดีกว่า เก็บยกตี อะไรอ่ะ อะไร What the fuck เฮ้ยฉันเกิดแล้วเพื่อนอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว
Double kill, triple kill, quadra kill, pentakill, aced.
แม่งเอ้ยเกมกูคุยเฮ้ยกูไม่เล่นแม่งแล้ว โอ้ โอ้โห ดมตามะลิปิพ่อมึงใหญ่อะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะโอ้